เฮ้ย วันเนี้ยผมเลิกงานมาใช่ป่ะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะอาบน้ำแต่ที่นอนก็มาเรียกผมบอกว่า มามะ มามะมานอนเถอะ ผมก็เป็นคนใจอ่อนที่นอนมาชวนผมเนี้ย จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ ผมก็เลยมองที่นอนด้วยหางตา แล้วก็ตอบกลับไปว่า อืม ก็ได้ ห้านาทีนะ แต่พอหลับตาได้แค่แป๊บเดียว ติ้งซีรีส์จีนดัง ติ้งซีรีส์เกาหลีดังอีกแล้ว ที่นอนก็ดึงแขน โทรศัพท์ก็ดึงมือ ไอเราก็เป็นคนขี้เกรงใจ ก็เลยต้องยอม ผมก็เลยตกลงกันว่างั้นเอางี้ เดี๋ยวผมจะนอนไปด้วย แล้วก็ดูโทรศัพท์ไปด้วยละกัน จะได้win-win ทั้งคู่ แต่โทรศัพท์ไม่ยอม เขาบอกว่าดูแบบง่วงๆ ก็เหมือนไม่ใส่ใจเขาอะเอ้า แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ โทรศัพท์ก็พยายามดึงมือผมไปหยิบแคบหมู แต่ผมก็พยายามต้านนะแบบเอ้ยเอ้ยแบบไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอะก็ไม่อยากกินของกินบนที่นอนใช่ป่ะ แต่ในจังหวะนั้นน่ะนางเอกในซีรีส์ทำหน้าเศร้าทำอ้อนทำซึมทำน้ำตาคลอเลยครับ ผมก็เลยต้องยอมหยิบแคบหมูขึ้นมากินบนที่นอน ทั้งทั้งที่ใจผมอะไม่อยากกินแคบหมูบนที่นอนเลยนะครับ จริงๆ ฝากเตือนไว้เลยนะครับ ก่อนกลับบ้านแวะซื้อแคบหมูก่อน เราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกับโทรศัพท์อีกครับ ถ้าโทรศัพท์เขางอนเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ดูซีรีส์เลยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ